เจอโยงจนได้อดีตสาวที่เคยตกเป็นข่าวลือคบกับ GD สื่อดังอย่างโคเรนโบเนี่ยรายงานข่าวนี้แล้วก็เล่นข่าวนี้ด้วยนะครับและล่าสุดนะครับประเด็นโยงเก่งของชาวเน็ตเกาหลีก็เกิดขึ้นมาจนได้นะครับเมื่ออยู่ๆนะครับไอดอลสาวนะครับอีจูยอนนะครับอดีตสมาชิกวง After School นะครับที่อดีตนะครับเคยตกเป็นข่าวแอบคบกับ จีดราก้อนมาตลอดนะครับก็โพสต์ภาพใน Instagram ส่วนตัวของเธอนะครับเป็นภาพของเรื่องซีรีส์ใน Netflix นะครับก็คือเรื่อง Anne of Green Gables นะครับในช่วงระหว่างที่หนุ่ม GD นะครับเพิ่งตกเป็นข่าวกับเจนนี่ BLACKPINK นะครับรุ่นน้องร่วมค่ายนั่นเองจนชาวเน็ตเกาหลีนะครับก็ตั้งข้อสังเกตว่าโพสต์ดังกล่าวนะเกี่ยวข้องกันมากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับข่าวดังกล่าวนะครับโดยเจ้าตัวนะครับได้โพสต์คำคมจากซีรีส์เรื่อง Netflix ดังกล่าวนะครับและแปลความหมายว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวของฉันหากคุณคิดและตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าจะสนุกคุณจะได้พบกับสิ่งที่น่าตื่นเต้นนะแน่นอนว่าคุณต้องปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะพบมันนะซึ่งมันเป็นคำคมในเรื่อง Anne of Green Gables นั่นเองนะซึ่งชาวเน็ตเกาหลีก็ตีความว่าเธออาจต้องการสยบข่าวลือในอดีตของเธอกับ GD นะครับไม่ให้ถูกหยิบยกมาพูดถึงอีกครั้งก็เป็นไปได้นะอันนี้ชาวเน็ตเกาหลีเขาตีความนะหรือว่ามโนก็แล้วแต่นะจะเรียกกันรวมถึงสื่ออย่างโคเรนโบเนี่ยก็จับเอาข่าวนี้มาเล่นต่อนะโดยโพสต์เขียนข่าวในหน้าเว็บไซต์ตัวเองกันเลยทีเดียวโดยแค่หยิบโพสต์ใน Instagram ส่วนตัวที่เจ้าตัวได้โพสต์คำคมซีรีส์ Netflix เท่านั้นนะครับอันนี้ก็ไม่ทราบว่าชาวเน็ตเกาหลีตีความไปเองหรือว่าสื่อดังอย่างโคเรนโบเนี่ยอยากติดกระแสนะครับยังไงก็ขออวยพรกับความรักของคู่พี่น้องร่วมค่ายนะครับและเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็ไม่ได้สนใจเรื่องอดีตและโฟกัสอยู่กับปัจจุบันของทั้งคู่มากกว่าและด้วยวัยของทั้งคู่ก็ไม่แปลกนะที่จะมีความรักหรือว่าคบหากันได้อย่างเปิดเผยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับเหล่าแฟนคลับก็พร้อมสนับสนุนและเสียงส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยมากกว่าด้วยซ้ำนะความรักของ GD กับเจนนี่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทั้งคู่เนี่ยอาจจะคบกันมานานแล้ว1ปีนะศึกษาดูใจและก็ไม่แปลกใจนะที่ทางบ้านก็คือคุณแม่ของเจนนี่ก็รับรู้เรื่องนี้ด้วยแต่ก็ไม่ได้ตกเป็นประเด็นจน Dispatch เนี่ยออกมาปล่อยภาพจน YG ก็ไม่กล้าปฏิเสธและทุกคนในค่ายก็น่าจะทราบและรับรู้เรื่องนี้กับความรักครั้งนี้ของ GD และเจนนี่นั่นเองนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง